สวัสดีค่ะ พบกับหนูนาและรายการ changmuns กันอีกครั้งนะคะ ตอนนี้หนูนาอยู่ที่งานสถาปนิก ห้าเก้า ค่ะ ซึ่งเป็นงานแสดงเทคโนโลยีก่อสร้างและสถาปัตยกรรมที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนเลยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาไอเดียดีๆในการแต่งบ้านหรือว่านวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ ตามหนูนาเข้าไปชมงานข้างในกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้เราอยู่กับคุณธนานิตรัตนาเนนค่ะ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทเซรามิกอุตสาหกรรมไทยอยู่ในบูธของคอตโต้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ไฮไลท์วันนี้ของคอตโต้นี่มีอะไรบ้างคะ
อ๋อ วันนี้นะครับคอตโต้ได้นำนะครับ ต้องบอกว่าคอตโต้ได้นำความสุขมาให้กับ
ค่ะ
ลูกค้าของเรานะครับ ผ่านการทำห้องน้ำสวยนะครับ เพราะว่าณวันนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าคอตโต้เองนะครับ ขายห้องน้ำนะครับ
ค่ะ
เราไม่ได้ขายผลิตภัณฑ์ แต่เราขายห้องน้ำที่สามารถจะสร้างความสุขให้กับลูกค้าได้
ค่ะ ค่ะ
เรานำเสนอในธีมของเขาเรียกว่า Color of Happiness
ค่ะ
นะครับ ได้เอาห้องน้ำสวยๆมาโชว์ในงานนี้ถึง เก้า ห้องนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะมีห้องนะครับที่ได้รับการออกแบบนะครับ พูดง่ายๆว่าตามสไตล์ของผู้บริโภคและตาม
ค่ะ
budget ของผู้บริโภคโดยตรงนะครับ เพราะว่าในห้องน้ำหนึ่งห้องเนี่ยนะครับ บอกได้เลยว่าที่เห็นสวยๆเนี่ยในงานเนี่ยนะครับ budget ในการทำห้องน้ำเซรามิกสุขภัณฑ์และก๊อกน้ำนะครับ รวมกันเนี่ยต่อห้องเนี่ยอยู่ประมาณสัก ห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
ยกเว้นว่าถ้าเผื่อว่าท่านใดเนี่ยอยากจะได้ผลิตภัณฑ์ที่มีฟังก์ชันพิเศษ อันนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะนะฮะเลือกใช้ตัวรุ่นใหม่ๆ ที่อาจจะมีมูลค่าสูงขึ้นได้นะครับ
ค่ะ
ผมมีบริษัทเอ่อออกแบบที่ปรึกษาการก่อสร้างนะครับเอ่อส่วนงานของอาสาโฮมคลินิกเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยทุกครั้งที่มี
ครับ นี่เป็นลูกค้าขาประจำ
ทุก <laughs> เข้าเข้ามาช่วยทุกครั้งตั้งแต่รุ่นแรกๆนะครับก็เข้ามา
ครับ ซึ่งเราตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นานมาแล้ว นานมาแล้วครับ
ครับก็ปีหนึ่งเราก็จัดงานครั้งหนึ่งประมาณห้าวันหกวัน
ใช่ หกวัน
ก็จะจัดผมก็จะเข้ามาช่วยตอบคำถาม
ครับ
จะตอบตั้งแต่เป็นสถาปนิกหนุ่มๆจนกลายเป็นสถาปนิกอาวุโสยังไม่แก่เป็นอาวุโสเฉยๆ
ครับ อ่า <laughs> อาวุโส ครับผมส่วนผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ไกรทองโชติวุฒิพัฒนาครับ
อาจารย์ไก่ทองครับ
ก็เป็นอาจารย์ประจำอยู่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์พระจอมเกล้าลาดกระบัง ก็ปกติทุกปี ปีนี้เป็นปีที่แปดแล้วที่รับหน้าที่เป็น เป็นผู้ดูแลโฮมคลินิกหมอบ้านเนี่ยนะฮะ ก็หลักการของเราเป็นกิจกรรมของทางสมาคม ที่ให้คำปรึกษากับกับ ประชาชนที่มีปัญหาในเรื่องของของการก่อสร้างโดยเฉพาะพวกบ้านทั้งหลายพวกร้าวร้อนรั่วอะไรทั้งหลายแต่ว่าการตอบคำถามของเรานั้นเนี่ย เราเราจะเป็นเพียงการให้แค่คำปรึกษาเบื้องต้น ไม่ได้ทำการออกแบบให้นะครับหรือไม่ได้ทำการคิดว่า solution ไหนเป็น solution ที่ดีที่สุดแต่จะให้หลักการในทางวิชาการแล้วก็ให้หลักการในเรื่องของการใช้งานที่ถูกต้อง อะไรแบบนี้รวมไปถึงเรื่องของการให้คำปรึกษาทางใจ ฮะ
ในในในส่วนของผมเองก็มีอย่างที่อธิบายเมื่อสักครู่ว่าถ้ามันเป็นขอบเขตที่เกิน เกินความรู้ความสามารถที่เราจะทำได้เราก็จะแนะนำไปตรงๆนะครับอย่างเช่นต้องปัญหานี้ต้องปรึกษาวิศวกรนอกจากจะปรึกษาสถาปนิกแล้วเนี่ยต้องใช้วิศวกรเพราะผมไม่สามารถจะบอกได้ว่าคุณไปแก้ไขในทางด้านโครงสร้างแบบนี้ผมผมบอกไม่ได้ นะครับ
ค่ะมาต่อกันในเรื่องของสุขภัณฑ์ของคอตโต้นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณนุชค่ะ คุณนุชคะในเรื่องของสุขภัณฑ์เนี่ยค่ะ ในงานวันนี้มีอะไรเป็นไฮไลท์ของงานบ้างคะ
ค่ะ วันนี้ในไฮไลท์ของ Cotto นะคะ ก็จะเป็นบูธของ Tuneo ซึ่งเป็นสินค้าตัวใหม่ของเรา
ค่ะ
เป็นซีรีส์ Tuneo อาร์ เอ็กซ์ นะคะ
ค่ะ
ซึ่งซีรีส์ Tuneo อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยจะเป็นระบบฝาเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวชำระล้างอัตโนมัติ แล้วก็มีเรื่องของการฝาอุ่นเป่าลม
ค่ะ
ก็จะมีทุกอย่างพร้อมนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของไฟ เรืองแสงในเวลากลางคืน ในกรณีที่ลูกค้าตื่นมาเข้าห้องน้ำในเวลากลางคืนเนี่ยสามารถเดินมาที่ตัวโถได้เลยนะคะโดยที่ไม่ต้องเปิดไฟในห้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่เป็นการรบกวนอีกท่านหนึ่งที่นอนอยู่ในห้องนอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือเป็นอัตโนมัติหมดเลยไม่ต้องทำอะไรด้วยตัวเองเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ส่วนฝาข้อพิเศษของเขาก็คือฝารองนั่งเนี่ยจะเป็นลักษณะของยาวพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
ก็เหมาะกับคนไทยที่ต้องการที่นั่งที่นั่งสบาย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็ระบบน้ำเนี่ยถ้าเกิดว่าในกรณีที่ไฟฟ้าดับ เรามีตัวที่เป็น manual กด ตัวนี้ manual เนี่ยใช้ได้ต่อเนื่องเหมือนกับสุขภัณฑ์ทั่วไปเลย
ค่ะ
เนื่องจากว่าเรามีแท้งน้ำซ่อนอยู่ด้านในนะคะ
ค่ะ ค่ะ
Tuneo อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยนอกจากว่ามีตัวโถแล้วก็ยังมีทั้งตัวก๊อกแล้วก็ Rain Shower ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
Rain Shower ก็เป็นระบบของ touch screen นะคะ แล้วก็มีระบบนวดด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีเป็น Hand Shower แล้วก็ Fixed Shower
ค่ะ คือเป็นอัตโนมัติหมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะเอ่อเป็นอันนี้เป็นระบบ touch screen ค่ะ
อื มค่ะ
จะเห็นปุ่มปุ่มอยู่ด้านบนนะคะ
ค่ะ
ส่วนตัวก๊อกน้ำนะคะก๊อกน้ำนี่ก็จะเป็น สามารถต่อบลูทูธได้ฟังเพลงได้นะคะ
ค่ะ
และสายน้ำที่ออกมาเป็นลักษณะเป็นแผ่นๆนะคะก็จะให้ความนุ่มนวลนะคะ
อืมค่ะ
ก็เป็นดีไซน์ที่เราพยายามใส่เทคโนโลยีเข้ามาในห้องน้ำให้
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าใช้ชีวิต
ค่ะสะดวกสบายยิ่งขึ้นค่ะ
ประจำวันได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธของเครือปูนซีเมนต์ไทยนะคะ อยู่กับพี่ตี้นะคะพี่ตี้คะข้างหลังเรานี่คือเสาอะไรอะคะ
ครับ ครับก็ตัวเสานี้นะครับเราเรียกว่าตัว Y-Box Pavilion นะครับก็เป็นในเรื่องของนวัตกรรมที่
ค่ะ
เอส ซี จี ได้นำมาโชว์ต้นแบบของการใช้ตัวเทคโนโลยี ทรี ดี Printing นะครับโดยใช้ตัวปูนซีเมนต์เนี่ยเข้ามาในเป็นส่วนประกอบในงานโครงสร้างนะครับ
ค่ะ
อย่างที่เราทราบกันว่าตัว ทรี ดี Printing ตัวนี้ครับมันมีนวัตกรรมของตัวเทคโนโลยีนี้เริ่มเกิดมาสักพักหนึ่งละ แต่ว่าในแง่ของตัวในอาเซียนเองนะครับหรือว่าในแง่การนำมาใช้ในการก่อสร้างจริงเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครมาทำนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ เอส ซี จี เราอยากจะ challenge เรื่องนวัตกรรมตัวนี้
ค่ะ
แล้วก็แนะนำให้กับตัวสังคมไทยได้รู้จักนะครับ โดยในงานนี้เองเราก็มีการร่วมกับทางคุณแจ็คนะครับ Super Machine Studio เนี่ยในการร่วมกันออกแบบ
ค่ะ
จุดเด่นของงานนี้ก็คือว่าเสาทั้ง หก ต้นเนี่ยครับ
ค่ะ
จะมีรูปร่างหรือรูปฟอร์มที่ไม่ซ้ำกันเลย
ค่ะ
แล้วก็ถามว่าเสาบ้านทั่วๆไปอ่ะปกติเราจะเห็นเป็นตัวสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับหรือไม่ก็วงกลม
ค่ะค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเทคโนโลยีตรงนี้มันเป็นการบอกว่าเสาบ้านในอนาคตไม่จำเป็นต้องเป็นสี่เหลี่ยมละจะเป็นไซส์ไหนก็ได้
ค่ะ
shape ไหนก็ได้ เราก็เลยนำแสดงให้ดูว่าเนี่ยหกต้นเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนกันเลย
ค่ะ
ถ้ามาดูใกล้ๆก็จะเห็นว่ามันมีการบิดแกน
ค่ะ
มีการขยายออกด้านล่างเล็กด้านบนใหญ่
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่น่าจะเป็นนวัตกรรมในการออกแบบ ซึ่งทำให้สถาปนิกในอนาคตเนี่ยมีจินตนาการมากขึ้นในการที่จะออกแบบสิ่งต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ได้สิ่งก่อสร้างที่มีความแข็งแรงทนทานจากปูนซีเมนต์แล้วก็มีความสวยงามอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วนอกจากเสาปูนอันนี้แล้วมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆบ้างคะในวันนี้ของ
อ่า
เอส ซี จี
ก็จะมีโคมไฟอันนี้อันนึงนะครับ
ค่ะ
เป็นโคมไฟที่เกิดจากเทคโนโลยี printing เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งเราเรียกว่าเป็นการปริ้นแบบใช้ผงปูนซีเมนต์ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ก็โคมไฟตัวนี้ประกอบด้วยตัวชิ้นงาน หนึ่งร้อยแปดสิบ ชิ้นที่เกิดจากเครื่องปริ้นมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็เกิดจากการออกแบบของวิศวกรเหมือนกันในการที่เอามาประกอบกันให้ได้ทรงกลมที่สมบูรณ์พอดีนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกเทคโนโลยีนี้ก็เหมาะกับพวกงานตกแต่งนะครับ ที่ต้องการ shape แปลกๆ สวยงามไม่เหมือนใคร ซึ่ง
ค่ะ
เรียกว่าถ้าใช้แรงงานฝีมือในการทำต้องมานั่งทำโมต้องมานั่งแกะเนี่ยทำได้ยากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายทำทุกอย่างอยู่บนซอฟต์แวร์ออกแบบให้จบนะครับทำงานกับวิศวกรโครงสร้าง แล้วก็ปริ้นชิ้นงานขึ้นมา เราก็จะได้รูปแบบงานแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธของปูนตาเสือนะคะ อยู่กับคุณวรภาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วรภาคะ หนูนะเห็นเจ้าเสือตัวนี้ค่ะ สะดุดตามากเลย มันทำมาจากปูนเหรอคะ
ใช่ค่ะ เป็นปูนน่ะค่ะ อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นนวัตกรรมใหม่ของปูนซีเมนต์นะคะ
ค่ะ
เดิมเนี่ยซีเมนต์มันก็จะมีเฉพาะแค่สีเทา
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องมาผสมทรายในการฉาบ
ค่ะ
แต่ตัวเนี้ยมันเป็นสินค้าของทางปูนตาเสือเรากลุ่มของปูนเสือเดคอร์ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นปูนซีเมนต์สำหรับงานตกแต่งโดยเฉพาะอะค่ะ
ค่ะ
ตัวเนี้ย เอ่อ ตัวเสือตัวนี้เนี่ย เอ่อ จะเป็นสินค้าตัวหนึ่งที่เรียกว่า Color Render เป็นปูนสำเร็จรูปที่สามารถผสมน้ำแล้วก็ ฉาบได้เลย แล้วก็จะได้ texture ลวดลายตามนี้
อ๋อค่ะ
ซึ่งเราก็จะมีสีสันให้ลูกค้าเนี่ยเลือกค่อนได้ได้หลากหลาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากเดิมเนี่ยคนจะนึกถึงปูนซีเมนต์ก็นึกถึงแค่สีเทา เป็นปูนฉาบเสร็จต้องมีการทาสีแต่นี้เราต้องการจะบอกว่าซีเมนต์ถ้าเป็นซีเมนต์ของเสือเดคอร์เนี่ยมันสามารถที่จะโชว์ความเป็นสัจจะของวัสดุได้เลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามารถเห็นเนื้อแท้ของวัสดุได้เลยอะค่ะ แล้วในบูธเนี่ยก็จะเป็นคอนเซปต์ของถ้ำเสือค่ะ เข้ามาถ้ำเสือจะมีเสือ
ค่ะ
แล้วก็มีการออกแบบหลาย
ค่ะ
ๆ ชิ้นงาน ที่เกิดจากการประสานวัสดุของเสือเดคอร์ทั้งหมด
ค่ะ
นอกเหนือจากตัวตัววัสดุตัวนี้แล้วเนี่ยเรายังมีกลุ่มสินค้าที่เป็นวัสดุผสม
ค่ะ
สามารถมาผสมปูนซีเมนต์แล้วก็ทำให้เกิด texture ต่าง ๆ อย่างเช่นตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็เกิดจากการประสานของตัวทั้ง skim coat
ค่ะ
ทั้งตัว color render ทั้งตัว marble render เราออกมาเป็นหน้าเสือ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นผลงานที่ทางคุณลักกิจอะค่ะ
ค่ะ
ที่เป็น
ค่ะ
street artist เนี่ยค่ะ ออกแบบขึ้นมาค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในงานสถาปนิก ห้าเก้า ในบูธของซันว่านะคะ พี่ฟันคะ วันนี้ซันว่าเอาอะไรมาโชว์บ้างคะในงานสถาปนิก
กิจการของเราจริงๆเนี่ยนะฮะไม่ใช่เริ่มต้นจากก๊อกน้ำซันว่านะครับ
ค่ะ
เราเริ่มมาจากเราเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายมาตรวัดน้ำ
ค่ะ
รายใหญ่ของเมืองไทย สิ่งที่เรานำมาก็คือว่าโอ้โหคนเดินสอบถามจนเหนื่อยหมดแล้วนะฮะมาตรวัดน้ำเนี่ยเราพัฒนาเป็นอีกระบบหนึ่ง เราเอาดิจิตอลไปผนวกกันนะฮะหมายความว่ามาตรวัดน้ำจากเดิมเนี่ยคุณจะต้องเดินไปที่ตัวมิเตอร์ใช่ไหมฮะเดินไปตัวมิเตอร์
ค่ะ
เราจะเห็นค่ามัน ปัจจุบันไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเราพัฒนาให้เป็นดิจิตอลเราต้องการจะให้ข้อมูลของมาตรวัดน้ำเนี่ยส่งผ่านสายส่งสัญญาณ
ค่ะ อืม
เข้ามานั่งทำงานที่จุดเดียว
ค่ะ
นะฮะอันนี้คือมาตรรุ่นแรกนะฮะเรียกว่าเป็นรุ่นสายส่งสัญญาณนะครับกิจการที่ได้รับความสนใจก็คือในเรื่องของคอนโดมิเนียมอพาร์ตเมนต์นะฮะสมมุติว่าถ้าคุณทำคอนโดสักห้าสิบห้องห้องเช่าสักห้าสิบห้องเนี่ยนะฮะจะต้องใช้คนเดินจดเนี่ยผมว่าบางทีบางบางทีเนี่ยวันหนึ่งก็ไม่เสร็จบางทีก็สองวันจดมั่งไม่จดมั่งข้อมูลบางทีตัวเลขก็จดผิดๆเก็บได้เท่าไหร่ก็เท่ากัน
ค่ะ มาต่อกันในเรื่องของงานคอนกรีตนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในบูธของ Smart Concrete ค่ะ กับพี่รังสีค่ะ พี่รังสีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เอาอะไรมาโชว์บ้างคะงานสถาปนิก
ครับ ก็ในส่วนหลักๆของเราเนี่ยครับ ก็จะเป็นตัวสินค้ามวลเบานะครับ
ค่ะ
ที่มาตรฐาน จี สี่ นะครับ แล้วก็จะมีตัวสินค้าใหม่ก็คือตัว Lintel
ค่ะ
นะครับ ซึ่งตอนนี้เราได้เริ่มมีการผลิตออกมานะครับ แล้วก็เรายังมีสินค้าที่เราคิดขึ้นมาใหม่
ค่ะ
เราเรียกว่าบล็อกมิตินะครับ เพื่อที่จะให้เอ่อสามารถใช้ในการตกแต่งผนังได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีตัวบล็อกที่เราเรียกว่าบล็อก bamboo
ค่ะ
นะครับ ก็เพื่อการตกแต่งเหมือนกันใช่ครับ
อืม ค่ะ ก็คือ
อันนี้เป็นเป็น pilot
เหมือนผลิตผลิตผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใหม่เพื่อที่เอามาใช้กับเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้น
ใช่ครับแล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ย
ค่ะ
นอกจากที่จะทำใช้มวลเบาอย่างเดียวแล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้วแล้วมันแบบผนังก็จะมาแบบ plain ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เรามีให้รู้สึกเอ่อมีการตกแต่ง มีสร้าง texture ให้กับทางตึกของลูกค้าด้วย
ค่ะเพิ่ม texture ค่ะ ค่ะค่ะ ทำให้ตึกดูสมัยทันสมัยมากขึ้นค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในบูธของ Big Ass นะคะ อยากให้พี่วุฒิแนะนำ Product ของ Big Ass นิดนึงค่ะ
ครับผมอ่าของเราก็เป็น product ที่ชื่อ Big Ass Fan นะครับ
ค่ะ
เป็น product ที่นำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ส่วนของพัดลมก็จะเป็นตัวใหญ่สุดด้านบนนะครับ
ค่ะ
ชื่อว่า Power Foil นะครับ เป็นพัดลมที่ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ
ค่ะ
ก็คือใช้ใช้หนึ่งตัวเนี่ยใช้กับพื้นที่ได้ประมาณหนึ่งไร่
ค่ะ
นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นตัวพัดลมชื่อ Essence นะครับ เป็นพัดลมที่อ่าดีไซน์ไว้สำหรับใช้งาน commercial งาน indoor นะครับ พื้นที่ก็ได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะครับ แล้วก็ด้านหลังรุ่น
ค่ะ
Air Go นะครับสำหรับใช้งาน outdoor งานอีเวนต์ต่างๆนะครับก็หนึ่งตัวเนี่ยส่งลมได้ประมาณ
ค่ะ
สี่สิบ ตารางอ่าสี่สิบ เมตรครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่แล้ว target หลักของ Big Ass นี่เป็นลูกค้าในกลุ่มไหนคะ
เอ่อก็จะมีหลายกลุ่มนะครับ อย่างตัวบนสุดก็จะเป็นกลุ่มที่อาคารที่มีขนาดใหญ่ อย่างเช่นพวกโรงงาน
ค่ะ
Community Mall หรือว่าพวก Warehouse ดี ซี ต่างๆนะครับ
ค่ะ
ส่วนถ้าเกิดเป็นตัว Essence เนี่ยก็เหมาะกับงานบ้าน งาน ออฟฟิศแล้วก็โรงแรมนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวเล็กด้านหลังนะครับ เป็นรุ่นไฮคู
ค่ะ ค่ะ
ก็ใช้สำหรับงานบ้านครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่อู๊ดค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้หนูนาอยู่กับคุณยศพลนะคะ ผู้ก่อตั้งกลุ่ม Friends of the River ค่ะ คุณยศพลคะกลุ่ม Friends of the River นี่เกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วก็มีเป้าหมายอะไรบ้างคะ
คือเป็นเป็นกลุ่มเอ่อที่เรารวมตัวกันขึ้นเพื่ออยากจะเสนอทางเลือกของการพัฒนาและฟื้นฟูแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างสร้างสรรค์และมีส่วนร่วมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเราอยากจะเป็นพื้นที่ของการพูดคุย แล้วก็เพื่อที่จะนำเสนอเนี้ยต่อต่อทางภาครัฐและทางกรุงเทพมหานครที่ที่กำลังมีโครงการพัฒนาในขณะนี้เนี่ยให้ให้รับฟังเสียงสะท้อนเหล่านี้
ค่ะ
เพื่อที่จะนำไปสู่เอ่อข้อสรุปที่ที่สร้างแม่น้ำพัฒนาแม่น้ำอย่างยั่งยืนครับ
ค่ะ แล้วสำหรับงานสถาปนิก ห้าเก้า ในวันนี้ ทางกลุ่ม Friends of the River เอาอะไรมาโชว์บ้างคะ
คือคือเนื่องจากว่าทางกลุ่มเนี่ยอยากจะสร้างพื้นที่ของการสนทนาพูดคุยแล้วก็การมีส่วนร่วมของภาคประชาสังคมมากๆเราก็เลยเอาลักษณะจำลองแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นโต๊ะเราเรียกว่าโต๊ะเจ้าพระยา
ค่ะ ค่ะ
นะครับโต๊ะเจ้าพระยาเนี่ยก็เป็นการจำลองแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงระยะทาง สิบสี่ กิโลเมตรช่วงที่กำลังจะมีโครงการพัฒนาฟื้นฟูแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยตั้งแต่สะพานพระรามที่เจ็ดจนถึงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าเนี่ยมาไว้บนโต๊ะคือนี้มันจะเป็นการจำลองว่าแค่พื้นที่ที่เราเปิดให้คนได้มาแสดงความคิดเห็นผ่านการทำโมเดลเนี่ยมันก็ได้ความเห็นที่หลากหลายเห็นทิศทางของการพัฒนาที่ที่ที่น่าสนใจมากมายทีนี้เราก็น่าจะคิดว่าเราน่าจะลองเอากระบวนการนี้สร้างให้สังคมได้ได้ตระหนักถึงความสำคัญว่าการพัฒนาแม่น้ำเนี่ยมันเป็นเรื่องของทุกคนนะมันไม่ใช่เป็นเรื่องของรัฐบาลหรือไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งเราน่าจะต้องมามาร่วมกันแล้วเราอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยรับฟังข้อเสนอเหล่านี้
ค่ะ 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 สุดท้ายแล้วค่ะ อยากให้คุณยศพลนะคะ ฝากถึงคุณผู้ชมที่ดูรายการ changmuns อยู่ค่ะทางบ้าน
ก็คืออยากจะให้มองว่าเรื่องของแม่น้ำเนี่ยมันเป็นเรื่องของทุกคนนะครับ แล้วก็ตอนนี้แม่น้ำเราเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปมากจากอดีตที่เราเคยพึ่งพาจนปัจจุบันเนี่ยมันมันถูกการพัฒนาจนไม่ต่างจากอะไรจากท่อระบายน้ำแล้วตอนนี้มันกำลังมีโอกาสที่ที่การพัฒนาฟื้นฟูแม่น้ำเนี่ยมันกำลังเข้ามา ที่เราจะทำยังไงที่เราจะเปลี่ยน โอกาสเนี้ยให้มันให้มันเป็นประโยชน์กับทุกคนอย่างแท้จริง ถึงการประเด็นในพัฒนาในด้านต่างๆ ทั้งเรื่องระบบนิเวศ การสัญจรทางเรือ การฟื้นฟูชุมชน แล้วก็การสร้างอนาคตของของเมืองที่มีแม่น้ำเป็นศูนย์กลางร่วมกัน คือเราอยากจะให้กระบวนการนี้ทุกคนมามีส่วนร่วม แล้วอยากให้รัฐบาลรับฟังข้อเสนอที่ที่มาจากทุกภาคส่วนในสังคมครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าแต่ละบริษัทเนี่ยขนนวัตกรรมเจ๋งๆมาให้ชมกันอย่างเต็มที่เลย และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าเทปหน้ารายการ changmuns จะพาไปไหนนั้น อย่าลืมติดตามกันให้ดีนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย